Welcome back in Thailand สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ SUV รุ่นยอดนิยมจากค่าย Hyundai ที่ได้รับการอัปเดตใหม่ในปี 2026 กับ Hyundai Tucson รุ่นล่าสุดรถคันนี้ไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไปแต่เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง การขับทางไกล และความสมดุลของดีไซน์ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมวันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบยาวๆครบทั้งภายนอกภายในการขับขี่และ feeling จริงๆ เหมือนนั่งคุยกันอย่าลืมดูจนจบนะครับ ทันทีที่เห็น 2026 Hyundai Tucson ครั้งแรกต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ตัวรถมีเส้นสายที่คมและมีมิติบ่งบอกถึงความเป็น SUV ที่พร้อมสำหรับการใช้งานทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือการเดินทางต่างจังหวัด ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ดีไซน์แบบ Cascading Grille ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Tucson รุ่นปีใหม่ไฟหน้า LED ทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูล้ำและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง พร้อมช่องดักลมที่ช่วยให้รถดูสปอร์ตและมีประสิทธิภาพในการระบายอากาศ ด้านข้างของตัวรถสะดุดตาด้วยเส้นสายที่วิ่งยาวตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้ายทำให้รถดูปราดเปรียวและไม่เทอะทะ แม้จะเป็น SUV ขนาดกลางก็ตามซุ้มล้อที่ดูโดดเด่นและล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและทันสมัยให้กับตัวรถ ด้านท้ายของ Hyundai Tucson 2026 ก็ยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยเชื่อมต่อกันทั้งสองด้านทำให้เวลาเปิดไฟท้ายจะเห็นแสงยาวทั้งด้านหลัง ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าสามารถควบคุมได้จากรีโมทหรือปุ่มด้านท้ายกระโปรงทำให้การโหลดสัมภาระง่ายขึ้นโดยเฉพาะในวันที่ต้องลากกระเป๋าเดินทางหรือของใช้จำนวนมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามายังภายในห้องโดยสารสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความกว้างขวางและการออกแบบที่ทันสมัย วัสดุภายในให้สัมผัสพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีแม้ในการเดินทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อย เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายระดับ ช่วยให้หาตำแหน่งขับที่เหมาะสมได้ง่าย แดชบอร์ดออกแบบมาได้ทันสมัยพร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วน อ่านง่ายและสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดขององค์การขับขี่ หน้าจอกลางระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำได้ง่ายและลื่นไหล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องละสายตานานเวลาควบคุมระบบต่างๆ เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่เหลือเฟือ นั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่ไม่อึดอัดแม้เดินทางไกลหลายชั่วโมงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งชีวิตประจำวันและทริปเดินทาง ระบบปรับอากาศใน Hyundai Tucson 2026 ทำงานได้รวดเร็วและทั่วถึงช่องแอร์กระจายลมได้ดีทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งนั่งรู้สึกสบาย ความเงียบภายในห้องโดยสารทำได้ดี เสียงลมและเสียงถนนไม่เข้ามาเยอะ ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายให้กับทุกการเดินทาง มาถึงเรื่องสมรรถนะและการขับขี่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Tucson รุ่นนี้ฮุนไดให้ตัวเลือกระบบขับเคลื่อนที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เครื่องยนต์ของ Tucson 2026 ให้พลังที่ตอบสนองได้ดีทั้งรอบล่างและรอบกลาง การออกตัวในเมืองทำได้คล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นการแซงขึ้นทางด่วนหรือเร่งออกจากสัญญาณไฟก็ไม่รู้สึกหน่วง ช่วงล่างของ Tucson ถูกเซตมาให้รองรับพื้นผิวถนนที่หลากหลาย เดินทางผ่านถนนขรุขระหรือรอยต่อถนนยังคงให้ความนุ่มนวล ไม่กระด้างเกินไปช่วยให้การขับในชีวิตประจำวันและการเดินทางทางไกลเป็นเรื่องสบาย พวงมาลัยแม่นยำควบคุมนิ่งไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางไฮเวย์ การเร่งแซงบนถนนใหญ่สามารถทำได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะในโมเดลที่มีเทอร์โบหรือการเลือกใช้งานระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่น ช่วยเพิ่มแรงฉุดและการยึดเกาะถนนให้ดียิ่งขึ้นเมื่อเดินทางออกนอกเมืองหรือบนพื้นถนนที่ลื่น ระบบเบรกมีความแม่นยำและตอบสนองไว ให้ความมั่นใจเวลาชะลอความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกล ระบบควบคุมและความปลอดภัยอื่น ๆ ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วนทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษาช่องทางช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับ ในด้าน Ride Experience หรือประสบการณ์การขับขี่จริง ต้องบอกเลยว่า Tucson รุ่นปี 2026 ให้ความรู้สึก มั่นใจและผ่อนคลาย ไปพร้อมกันการขับในเมืองให้ความคล่องตัวสูง มุมมองจากตำแหน่งผู้ขับทำได้ดี ช่วยให้การขับในสภาพการจราจรที่ซับซ้อนไม่รู้สึกกังวล เมื่อออกนอกเมืองหรือลองใช้ความเร็วสูงบนทางไฮเวย์ ตัวรถมีความนิ่งและมั่นคงระบบช่วงล่าง และการเก็บเสียงในห้องโดยสารช่วยให้ผู้ขับรู้สึกสบายและปลอดภัยตลอดระยะทาง ยิ่งถ้าคุณเลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะสม รถจะตอบสนองได้อย่างลงตัวระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง จากการใช้งานจริงในหลายสภาพถนน Tucson 2026 ให้feeling ที่ครบถ้วนทางด้านเทคโนโลยี ความสบายสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับใครที่ใช้รถเป็นคันแรก หรือใครที่กำลังมองหารถยนต์ครอบครัวที่ใช้งานหลากหลาย อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือความคุ้มค่าโตโยต้ามีศูนย์บริการและอะไหล่ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศทำให้การบำรุงรักษาเป็นไปได้ง่าย ไม่ยุ่งยากและยังคงเป็นรถที่มีมูลค่าต่อการใช้งานในระยะยาว โดยรวมแล้ว 2026 Hyundai Tucson คือหนึ่งใน SUV ที่ให้ความสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะในเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัย ห้องโดยสารที่กว้างขวางและสะดวกสบาย สมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน การขับขี่ที่มั่นใจรวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบละเอียดใช้งานจริง และอยากดูรถรุ่นใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Furious Rides เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรถเด็ดๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ